สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีมังกรทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างคลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าและหากมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็จะเตือนให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะจะไม่บอกแค่ด้านดีๆเพียงอย่างเดียวค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้นะคะชาวราศีมังกรดวงเปิดดวงดีขึ้น เป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะงานมีความคืบหน้าและสามารถคาดหวังได้หากที่ผ่านมานะคะการงานของท่านนั้นเงียบเงียบรอคอยข่าวใดก็เงียบการงานติดติดขัดขัดทำมากได้น้อยช่วงนี้งานของท่านเริ่มที่จะขยับเพราะว่ามีดาวถึงสี่ดวงขยับมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีของชาวราศีมังกรและมีดาวบางดวงมาอยู่ในตำแหน่งของราชาโชคท่านจะมีเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้ท่านจะมีทางแก้ทางออกมีดวงได้ทำงานที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ทำด้วยนะคะเป็นช่วงที่งานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นบางท่านหากที่ผ่านมาท่านรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำแต่ว่างานพิเศษห่างหายไปนานช่วงนี้งานพิเศษของท่านจะเข้ามานะคะหากท่านค้าขายท่านจะขายดีค่ะมีช่วงจังหวะที่ลูกค้าจะช่วยเหลืออุดหนุนและสั่งสินค้าทีละเยอะๆหรือว่ามีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษพิเศษอาจจะได้ออเดอร์พิเศษจากลูกค้ารายเก่าหรือว่าจากลูกค้ารายใหม่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการกระตุ้นยอดขายเพราะท่านดวงเฮงจะขายดีลูกค้านิยมชมชอบนะคะและท่านใดที่ทำงานบริการต่างๆช่วงนี้ท่านจะได้รับความนิยมงานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นท่านใดที่คิดจะลงทุนสามารถลงทุนได้มีโอกาสได้ผลกำไรจากการลงทุนนะคะแต่ว่าท่านจะต้องลงทุนในสิ่งที่ท่านถนัดและมีความรู้ความ และมีความรู้หรือว่าความชำนาญในเรื่องนั้นๆเท่านั้นห้ามลงทุนในสิ่งที่ท่านไม่มีความรู้เด็ดขาดและท่านจับตาการลงทุนให้ดีๆนะคะการลงทุนต่างๆอย่าใจใหญ่อย่าโลภมากให้ท่านค่อยๆลงทุนค่ะบางท่านซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนช่วงนี้ดีขึ้นมีข่าวดีบางช่วงท่านก็มีโอกาสซื้อมาถูกขายได้ราคาแพงได้ผลกำไรเกินที่ท่านได้ตั้งเอาไว้นะคะหากท่านตั้งใจที่จะทำเรื่องที่สำคัญสำคัญ ช่วงนี้ท่านสามารถทำได้นะคะ เพราะโอกาสสูงมากที่ท่านจะทำสำเร็จ เป็นช่วงที่ท่านจะมีการเริ่มทดลองทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านอยากทำมานาน บางท่านก็จะมีงานชิ้นใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ ช่วงนี้ชาวราศีมังกรมีเสน่ห์นะคะ คนจะให้การช่วยเหลือสนับสนับสนุนผลักดัน และให้โอกาสอยู่ใกล้ชิดใคร คนก็เมตตา จะมีคนคอยอยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่รักและหวังดีต่อตัวท่าน ช่วงนี้หากท่านมีลูกน้องมีบริวาร ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะได้ร่วมงานกับทีมใหม่ๆบางคนนะคะ ทีมช่วงนี้จะมีคนเข้ามาในทีมงานของท่าน และคนเก่าๆบางคนก็จะหายหน้าหายตาไป คนที่เข้ามาใหม่จะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคะ สามารถทำให้งานของท่านนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หรือว่าให้คำแนะนำในงานของท่านได้ดีมาก เป็นช่วงที่ท่านจะได้คนดีมีฝีมือเข้ามาร่วมงานนั่นเองนะคะ และช่วงระยะเวลานี้งานของท่านเข้ามาเยอะ หากท่านสามารถใช้ไว้วานใครได้ก็ให้ทำ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำ ช่วงนี้งานของท่านจะเข้ามาเยอะมาก จะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาเป็นระยะระยะนะคะ หากท่านนั้นใช้ไว้วานใครได้ก็ให้ใช้ไม่ต้องเกรงใจ อย่าเหนื่อยคนเดียวสำหรับบางงาน เพราะเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจ ท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงานที่สำคัญสำคัญ ซึ่งเป็นงานที่มีความสำคัญ เป็นความหวังของคนในหน่วยงานหรือว่าในองค์กรที่ท่านทำงานอยู่นะคะ ช่วงนี้คนมักจะนึกถึงท่าน เป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัว หรือว่าเรื่องที่เขานั้นมีความทุกข์วิตกกังวลใจ หรือว่าบางครั้งก็อาจจะมาขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำในเรื่องที่ท่านนั้นมีความรู้มีความชำนาญมากกว่าตัวเขานะคะ ฉะนั้นหากเรื่องไหนที่ท่านสามารถช่วยได้ก็ช่วย ถือว่าเป็นการสะสมความดีไปในตัวนั่นเองค่ะ ช่วงนี้คนจะเข้ามาหาท่านบ่อยมาก บางคนนะคะก็หาเรื่องอยากจะพูดคุยกับท่านเฉยๆและไม่มีเรื่องอะไรหรอก แต่ว่าบางคนก็มาด้วยเรื่องที่เขานั้นเดือดร้อนจริงๆ จะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะคะ ช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์นะคะ ขอให้ท่านนั้นอาศัยจังหวะช่วงเวลานี้สร้างประโยชน์ให้กับตัวท่านเองให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเซลล์ในหน้าคนกลาง ซื้อมาขายไปหรือว่าท่านใดที่กำลังจะพรีเซนต์งาน พูดคุยธุระที่สำคัญสำคัญนะคะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวให้ท่านทำให้เต็มที่ อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างสำหรับบางเรื่อง แต่สุดท้ายแล้วท่านจะได้รับข่าวดีหรือว่าทำสำเร็จนะคะ แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าช่วงนี้การทำงานนั้นยังคงมีอุปสรรคและปัญหาเหนื่อยใจกับคนรอบข้างบางคนค่ะ และทุกข์วิตกกังวลใจกับใครบางคนอาจจะเป็นคนที่บ้านหรือว่าที่ทำงานนะคะ ท่านอาจจะมีเรื่องให้ห่วงวิตกกังวลเขาในบางเรื่องหรือว่าเรื่องส่วนตัวของเขา ข้อดีท่านจะสามารถแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ และท่านใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อารมณ์ของท่านนั้นค่อนข้างที่จะสวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบางวันก็อารมณ์ดีบางวันก็เหงาเหงาซึมซึมไม่อยากจะพูดคุยกับใคร ช่วงนี้บางท่านนะคะ บางวันอยากปลีกวิเวกอยากอยู่เงียบๆ ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติอย่าใจร้อนวู่วาม งานเพิ่มขึ้นแน่นอน แต่ว่าท่านจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น และท่านจะสามารถรับมือกับงานได้ ปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาท่านก็จะสามารถแก้ไขได้เพราะเป็นปัญหาที่ท่านคุ้นชินนะคะ งานช่วงนี้เหนื่อยปกติ แต่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอน ช่วงนี้ชาวราศีมังกรเดินทางบ่อยนะคะ จะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนกับผู้คนมากหน้าหลายตา การติดต่อประสานงานต่างๆ ก็จะราบรื่นขึ้นก็เจ้าแต่ก็มีบางงานบางเรื่องนะคะ ที่ท่านไปติดต่อท่านนั้นก็อย่าเพิกเฉยนะคะ บางเรื่องยื่นเรื่องไปแล้วท่านก็ต้องคอยติดตามเรื่องด้วย มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงนี้การเงินของท่านดีขึ้นนะคะ มีดวงได้เงินพิเศษ แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าช่วงนี้การเงินของท่านเป็นเงินหมุนได้มาจ่ายไปค่ะ ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ บางท่านได้ซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าได้เสริมสวยเสริมหล่อ ได้ซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักและเคารพ เป็นช่วงที่คนมักจะนึกถึงท่านด้วย จะมีคน ชวนไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหาร มีคนซื้อของกินอร่อยๆมาฝาก หรือซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ เป็นช่วงที่ท่านจะได้ของชิ้นใหม่เข้าบ้าน ซึ่ง ซึ่งอาจจะเกิดจากท่านตั้งใจที่จะซื้อของชิ้นนั้นอยู่แล้ว หรือว่าซื้อทดแทนของเก่าที่แตกหัก ชำรุดพังเสียหายนะคะ มีดวงได้ซื้ออุปกรณ์การทำงานหรือว่าซ่อมแซมอุปกรณ์การทำงาน โดยเฉพาะเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์ โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ ช่วงนี้ขอให้ท่านนั้น เซฟข้อมูลการทำงานของท่านให้ดีๆนะคะ โอกาสสูงมากที่อุปกรณ์การทำงานของท่านจะมีปัญหาค่ะ บางท่านก็จะมีการลงทุนเพิ่ม ช่วงนี้ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มมากขึ้น เงินหมดเงินไปกับการดูแลและรักษาสุขภาพ จะมีเหตุให้ท่านต้องเสียเงินไปกับบ้านและรถด้วยนะคะ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เช่น ซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมบ้านรถเสียมีรอยขีดข่วน อยู่ๆก็รถก็มีปัญหานะคะ รายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านของท่าน ค่อนข้างที่จะจุกจิกพอสมควรค่ะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานจะเพิ่มมากขึ้น ข้อดีของชาวราศีมังกรก็คือว่าท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ ขาดเงินก็จะมีเหตุให้ได้เงินนะคะ และเป็นช่วงที่ท่านจะหมุนเงินเก่ง เมื่อใดก็ตามที่ท่านจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน ท่านก็จะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้นะคะ และหากท่านพื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ช่วงนี้นะคะ ท่านมีดวงจะได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ท่านใดที่ค้าขายขายดีมีกำไร บางท่านก็ได้ผลกำไรจากการลงทุน ท่านใดที่ค้าขายหรือว่าทำธุรกิจทำงานกับชาวต่างชาติ ช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีด้านการเงินเข้ามานะคะ แต่ก็มีเรื่องอยากจะขอเตือนชาวราศีมังกรด้วยนะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวงจะโดนหลอกโดนโกง โดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ห้ามให้ใครหยิบยืมเงิน อย่าหูเบาเชื่อคนง่ายหากมีใครมาชักชวนท่าน ไปลงทุนในรูปแบบใหม่ๆ ประเภทลงทุนน้อยกำไรเยอะๆ หรือแม้แต่กระทั่งท่านจะโอนเงิน ก็ดูให้ดีๆนะคะ ระวังจะโอนผิดบัญชี จะสั่งซื้อสินค้าก็ให้เลือกดูร้านค้าที่ดูน่าเชื่อถือ ดูที่ดูร้านค้าที่มีรีวิวล่าสุดเยอะๆนะคะ สรุปการเงินของชาวราศีมังกรดีขึ้นนะคะ แต่คนรอบข้างบางคนยังคอยสร้างปัญหานำเรื่องราวจุกจิกใจมาให้ท่าน ท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณนะคะ การเงินยังไงก็รอด มีกินมีใช้อยากไปไหนท่านก็จะได้ไปค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้นะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามา และจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าท่าน หรือว่าอายุเยอะแต่หน้าเด็ก ช่วงนี้ความรักในคนโสดถือว่าโดดเด่น เป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์ คนอยากจะเข้าหานะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ชีวิตคู่ราบรื่น ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง แต่ก็ระมัดระวังอารมณ์ของท่านด้วยนะคะ ระวังจะเผลอหงุดหงิดหรือว่า มีปากเสียงกับคู่ครอง เพราะตัวของท่านเอง เพราะช่วงนี้คู่ครองจะเป็นห่วงท่านเป็นพิเศษ คอยเตือนไม่ให้ท่านทำนั่นทำนี่ ซึ่งบางเรื่องท่านเองก็แอบดื้อเตือนไม่ฟัง แต่โดยภาพรวมถือว่าไม่มีอะไรมาก ช่วงนี้หากท่านติดขัดมีปัญหานะคะ สามารถเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคู่ครองได้ เพราะว่าบางเรื่องคู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ท่านก็อย่าดื้อ เข้าใจแหละว่าช่วงนี้ชาวราศีมังกร บางวันอารมณ์อยากอยู่เงียบๆ โลกส่วนตัวสูงนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ระมัดระวังปวดต้นคอบ่าไหล่ปวดหัวบ่อย ระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ระวังความดันกำเริบ และระวังเป็นหวัดและติดเชื้อต่างๆได้ง่ายมาก เจ็บคอไอ หากท่านต้องเดินทางไปในที่ที่คนเยอะๆก็ป้องกันและดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง ขอให้ทุกท่านนั้นพบเจอแต่คนดีนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดและปลอดภัย เงินไหลนองทองไหลมา มีเงินทองเหลือกินเหลือเก็บสวัสดีค่ะ